ยามเจ็บป่วย ก็เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลไทยนะครับ เขาแปลกใจครับ ทำไมเขมรถึงเนรคุณ
คุณพูดว่าคนกัมพูชาเนรคุณไทย แบบนี้มันไม่ถูก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาอะเอาเงินมาจ่ายมาซื้อ
ไอ้ควาย ไม่แปลกเลยที่ทำไมคนทั้งโลกถึงบอกว่าไอ้เขมรเป็นพวกเนรคุณ มึงฟังกูให้ดีนะ ถ้าสมมติคนที่มึงรักที่สุดอะป่วยใกล้ตายแล้วแบบต้องผ่าตัดใช้การแพทย์ชั้นสูงอะ แล้วแบบมึงมีเงินแบบท่วมโลกได้เลย แต่เขาไม่รับรักษาบ้านมึงอะจะเป็นยังไง แน่นอนมึงต้องแทบจะกราบตีนอ้อนวอนร้องขอให้เขารักษาคนที่มึงรักที่สุดถูกไหม มันเป็นเรื่องปกติที่ make sense และใครก็รู้ทั้งนั้น หมอจะแพทย์จะพยาบาลจะโรงพยาบาลอะไรก็ตาม ล้วนแต่มีพระคุณ เพราะอยู่ในฐานะของผู้ช่วยชีวิตยามฉุกเฉิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาบางอย่างบางอาการที่มันต้องใช้การผ่าตัดฝีมือแพทย์ชั้นสูง เขาแทบจะกราบตีนกัน มึงเข้าใจป่ะ ทำไม โรงพยาบาลบ้านมึงนี่คือจ่ายแค่ยาพารา ให้พลาสเตอร์ แล้วก็ให้เบตาดีนให้พวกมึงไปรักษากันเองเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วหมอหรือพยาบาลทุกอย่างที่อยู่ฝั่งไทยที่พวกมึงข้ามมารักษาที่ฝั่งไทย ก็ล้วนแต่เป็นผู้มีพระคุณกับพวกมึงทั้งนั้น กูเห็นทั้งโลกเขามีแต่จดจำชื่อหมอไว้เพื่อรอตอบแทนคุณ แต่บ้านมึงอะจดจำพิกัดไว้เพื่อยิงจรวดใส่โรงพยาบาล
โอ้โห เป็นยังไง